แล้วเฟชชี่ฟ็อกซี่เข้ามาอยู่กลาง meeting hall อย่างนี้ น่าจะต้องเร่งกับ double door แล้วจังหวะนี้เราเรียบร้อยครับ มาแล้วล้อครับเก็บไปได้
หน้าซ้ายขวา
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับเหมือนจะมีการมาเจอเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยเฟนิกซ์เก็บเดดีไปได้
นี้เก็บได้2ครับผมเปิดโอกาสให้เดดีมตรงนี้สแปมยิงเข้าไป XJC
ทางด้านของ XJC ก็ตัดเดดีกลับไปได้เช่นกันครับโอ้โหแล้วเห็นเหลี่ยมนิดๆเรียบร้อยครับเอลเก็บเฟชี่ฟ็อกซี่ไปได้ก่อนครับจังหวะนี้แล้วมีคนรัดกระโดดออกมาแต่เดดีมครับไม่หวั่นครับเก็บทางด้านของ
ตรงนี้สแปมยิง
XJC กลับไปได้ครับเก็บทางด้านฟีนิกซ์ไปได้ครับผมครับผมหวั่นแล้วมือครับโอ้โหดีอะไรเก็บผลที่ละคน 2คน3คนครับดีมาเก็บ
แล้ว เฮ้ย
เมลาลอสไปได้ครับแล้วสุดท้ายเดดี
จังหวะส่วนหันไปยิงแก๊กเจ้ผมเขาฝังมาพอดีตรงนี้ยิงไปล้มฮะ
เหลือตอนนี้เหลือทางด้านของห้องเย็นเพียงคนเดียวหรือเปล่าแล้วได้ครับ
โผล่มาอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะลำบากงาแล้วตรงนี้กระหลงโป้งนะเก็บวินเทอร์มาได้ แม่ไงนี่แหละฮะ ตรงนี้เฟสเข่าแวบๆนะ
ห้องครัวอย่างนี้ก็เข้าห้องวายไม่ได้ครับถ้าตรงจุดนั้นแล้วตอนนี้เป็นที่ฟ็อกซี่ครับคือเขาคุมได้แล้วยิงเก็บไปแต่เดทีก็เจ็บหนักนะตอนนี้ล้มไปในเป็นที่สำหรับเป็นที่ฟ็อกซี่
XJC เก็บคาคูเอลมาต่ออัลฟาอีโวผมท่านผู้ชมว่าโอ้แล้วย้าย position มาพอดีเห็นด้านล่างพิชีฟ็อกซี่เก็บอัลฟาอีโวมาฮะ
โอ้แล้วเห็น โอ้โห แฟงอยู่นะ
โอ้ไปที่ฟ็อกซี่ อย่างสวยงามตรงนี้เก็บมาได้หนึ่งแล้วก็โดนแท้ของคาคูเอลฮะเก็บไป
ครับโยนไดโตเซลใส่อย่างนี้แล้วเรียบร้อยเขาเอลเก็บมือไปได้แล้ว XJC เก็บอัลฟาเอลไปได้ครับแล้วฟีนิกซ์ครับก็ตามมาด้วยอารมณ์โปงกันแล้วเขาเอลก็เททางด้านของฟีนิกซ์ออกไปได้เหมือนกันเหลือสถานการณ์1-1ครับจังหวะนี้
แล้วคาคูเอลตอนนี้ท่านผู้ชมมา4 kill อยู่จังหวะนี้แล้วเป็น ace ครับผม
เฮ้ย
ครั้งที่2ของการแข่งขันของเรานะฮะ
เอ้ยไม่บ่อยอะวันนี้ใช้ครั้งแรกเลย
พอเกมมันตึงเครียด โอ้โหตรงนี้คาคูเอลโอเก็บฟีนิกมาแล้วคนสุดท้ายสแปมยิงเข้าไปโดย XJC ครับคูเอลร่วงไหลมา
แล้วทางยาวอย่างนี้เจอหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับโดเดดีมวิ่งปาดออกมาครับ
โอ้แบบคุณไม่พักเลยครับท่านผู้ชมมาตรงนี้มาเลยแล้ว XJC ลงมาเก็บคิวเอาฟอน ก็เจ็บเหลือเกินตรงนี้ไหลมา กระหลงปองกระหลงปองกระหลงปองยิงครับผมโอ้โหล้มไปได้
พลาดเนี่ยยิงเพื่อนเสียได้เลยนะครับแล้วเฟชชี่ฟ็อกซี่เก็บคาคูเอลไปได้ครับจังหวะเมื่อกี้ เหมือนจะหลอกครับว่าทำตัวปลอมแต่ความจริงไม่ใช่ครับเอ้า แล้วโดนเทสวนกลับไปครับตอนแรกก็เดดีมแต่ XJC ก็
ไป วางระเบิดแล้วตรงนี้ตัดสินใจเดินข้ามผ่านมา
เมื่อกี้มาเจอหัวคนด้วยแล้วเรียบร้อยค่ะคูเอลเก็บมือไปได้ก่อนครับจังหวะนี้แล้วมีการวิ่งมาแล้วเอาไฟโบเก็บเฟสซี่ฟ็อกซี่ไปได้ครับ